โลสวัสดีครับ พบกับรายการ Time ชิโนครับตอนนี้ก็จะมาทำ Redstone Tutorial นะครับ นี้จะมาสอนทำฟาร์ม cocoa bean นะครับที่อยู่ข้างหลังเรานั่นเองนะครับผม นะฮะตอนนี้ดูขึ้นโดย Fed X นะครับผม เป็นยูทูบเบอร์ฝรั่งนี้ผมก็ติดตามมานะครับผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งพอสมควรนะครับผมตอนนี้ก็สร้างค่อนข้างยากผมตอนแรกผมคิดเองไม่ได้จริงๆเนี่ยสร้างง่ายมากนะฮะ โอเค ผมคิดไม่ถึงเองนั่นแหละนะฮะ โอเคครับผมนี่ก็จะมาอธิบายก่อนครับว่าเจ้านี่ทำงานยังไงนะครับผม ขอหยิบเจ้า cocoa bean นี่ใส่ไว้นี้ก่อน5อันนะฮะผมใส่ไว้5อันนะในนี้นะครับผม เจ้านี่ฮะทำงานนะครับ เมื่อคุณเปิดสวิตช์ นะฮะนี่เจ้า jungle log ก็จะถูก sticky piston ดันเข้าดันออกนะเพื่อให้เก็บ cocoa bean อัตโนมัตินะฮะส่วน dispenser ก็จะยิง bone meal ให้เจ้า cocoa bean โตนั่นเองครับผมคุณต้องทำไม่ยากครับผมเดินเข้าไปครับผมแล้วก็ทำอย่างนี้ผม คลิกวางเจ้า cocoa bean ไปเลยครับผมนี่นะฮะตอนแรกผมมี5อันนะฮะตอนนี้มีกี่อันแล้ว นะฮะ โอเคตอนนี้ มี21อันแล้วนะครับผมตอนนี้ยิงมี22นะฮะเพราะว่าตอนนี้มีเกินมา1นั่นเอง นะฮะโอเค ขอปิดเครื่องก่อนนะฮะเรียบร้อยแล้วก็เก็บให้หมดเลย ขอเก็บให้หมดนะฮะโอเค ถ้าถามว่าเจ้านี่ใช้อะไรบ้างนะครับในการทำก็จะมาดูว่าผม อันแรกครับ Redstone Dust 7 อัน Redstone Torch 2 อัน Redstone Repeater Redstone Comparator Dispenser 4 อันHopper Dropper 1 อัน Hopper 3 อัน ไอเทมแล้วก็ได้ 1 ชิ้น คันโยก Sticky Piston Jungle Log กล่อง 2 อัน cocoa bean ผมหยิบมา 5 อันนะฮะ แล้วก็เจ้า bone meal จำนวนมากนะครับผมหยิบมา4 stack เพราะว่าเราใช้ dispenser 4 อันนะครับผม โอเคแล้วก็ บล็อกอะไรก็ได้64 อันนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้รื้อเฉยๆว่าผมวางอะไรผิดอะไรเงี้ยก็เอาไว้รื้อนะฮะโอเคเราจะมาทำการเริ่มสร้างกันเลยนะครับผมโอเค ผมนี้เราก็จะมาเริ่มทางการจะออกไป reset เวลานะครับผมนะฮะ จะมาเริ่มจากเจ้าส่วนที่มันยิง bone meal กันก่อนนะครับผมแล้วก็คือวางเจ้าบล็อกนะฮะแบบนี้นะครับผม แบบนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้นะฮะวาง dropper ครับผมตรงนี้เรายังไม่ยุ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะมายุ่งทีหลังนะครับผมสิ่งที่ต้องทำก็คือวาง dispenser ครับบนไอ้บล็อก4บล็อกนี้ครับผมนี่ฮะ แบบนี้นะฮะ ส่วนเจ้านี่ให้เรากดย่อแล้วก็วางนะผมแบบนี้นะฮะโอเคเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผมนะฮะ คุณต้องทำต่อมาครับผม เราต้องไป กดย่อครับผม กระโดดวางบล็อก โอเคแล้วก็วางบล็อกอันนี้ต่ออันนี้ต่อมาครับผม แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอวางบล็อกต่อตัวเพิ่มนะฮะ โอเค เดี๋ยวเอาขวาออกมาตัดไอ้บล็อกตรงที่ไม่ใช้กรอกด้วยนะฮะ โอเค ข้างล่างด้วย ตรงนี้ด้วยฮะ จริงๆไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ โอเค เราขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้แล้วนะครับผม ให้คุณวาง redstone torch นะฮะ ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามด้วยอย่างนี้นะครับผม จากนั้นวาง redstone dust นะฮะ แบบนี้ แล้วก็แบบตรงนี้ ตรงนี้เรียบร้อย ผมก็จะได้วงจรวนมาแล้วนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะยิง dispenser ก็จะยิงเจ้า bone meal ไปเรื่อยนะครับผม ผมจะใส่ bone meal เข้าไปนี้เลยนะฮะ นี่ใส่ไปเลย อันนะฮะ อย่าลืมใส่ bone meal ทุกอันนะฮะ ใส่ bone meal ลงมาข้างล่างใส่ bone meal นะครับผม ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ เฮ้ย เมื่อกี้มันหันกลับด้าน เฮ้ย ใส่หมด ปุ๊บ แรกแล้ว แหม ถ้าเราเปิดเข้า inventory ปุ๊บ แล้วเข้านี้ปุ๊บ มันจะหันกลับ มันจะทำเดินทางกลับด้านครับผม โอเคครับผม แบบนี้นะฮะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับผม มันยังไม่ยิงออกตอนนี้ครับผม เพราะว่าผม มันยังไม่มีอะไรให้ยิงให้มันโตครับผมก็เลยยังไม่ยิงไม่ออกนะครับผม โอเค จากนั้นวางสวิตช์ตรงนี้แล้วก็ปิดไปซะ อย่างนี้เรียบร้อยนะครับผม โอเค เราจะมาทำในส่วนที่2นะฮะ ก็คือส่วนเก็บ ของนั่นเองครับผม คุณต้องทำก็คือขุดเจ้า ไอ้บล็อก2อันล่างนี้ออกนะครับผม หยิบเจ้ากล่อง2อันออกมา กล่องอยู่นี่ กระโดดวาง วางเรียบร้อย จากนั้นให้เราวาง เจ้า hopper ครับผม กดย่อครับผม วางแบบนี้นะครับผม เรียบร้อยนะผมแบบนี้นะฮะ ที่จะเป็นก็ทีนี้ cocoa bean ของเราก็จะถูกเก็บลงมาในนี้นะผมทันทีนะผม โอเค ต่อมาเราจะมาทำเจ้าส่วนของเจ้า sticky piston กันนะผมสิ่งที่คุณต้องทำก็คือให้กดย่อก่อนนะครับ กดย่อ วาง งั้นก็วาง item อะไรก็ได้หนึ่งอันใส่ใบนี้ครับผมแบบนี้ โอเค จากนั้นวาง redstone comparator แบบนี้นะผมแบบนี้นะฮะ วางบล็อกหนึ่งอัน redstone repeater วางบล็อกข้างหน้า redstone repeater วาง redstone บนนี้ แล้วก็ วางบล็อกต่อข้างบนแบบนี้ รีมูฟบล็อกข้างล่างออก วาง redstone dust อีก2อันไว้ข้างล่าง ตรงนี้อย่างนี้ โอเค จากนั้นเราก็หยิบเจ้า sticky piston ออกมา วางอย่างนี้นะฮะ ทีนี้เราก็ต้องวางเจ้า jungle log นะฮะ ให้คุณไปยืนข้างบนนะจากนั้นกดย่อผมกดย่อ ให้เรากดย่อแล้วก็วางแล้วก็กระโดดนะผมวางโอเคแบบนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าคุณวางหน้าปกติมันจะหันหน้าอีกด้านมาให้ ซึ่ง cocoa bean จะไม่โตนะผมต้องให้มันเป็นด้านนี้นะผม จริงๆเท่านี้มันก็ เสร็จแล้วนะผมนี่นะฮะ ไอ้นี่เสร็จแล้วนะผมนี่ก็จะทดลองด้วยการเอา cocoa bean 5อันนะฮะออกมา เปิดเครื่อง แล้วก็วางครับผม นี่โอเค เสร็จแล้วนะผมสำหรับเจ้าเครื่องฟาร์ม cocoa bean นะผม ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆกด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย่จุ๊บ